ครับ สวัสดีครับวันนี้ ถอย อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ วันนี้ เราจะพา เพื่อนๆทุกคนมาตรวจ ฟันน้องใหม่ครับ วันนี้จะ พาทุกคนมาตรวจช่องปากของน้องใหม่ครับ มาดูฟันเขาจะแข็งแรงไหมวันนี้ จะมาดูฟันน้องใหม่ครับ ว่ายังแข็งแรงเหมือนเดิมไหม มี ฟันผุหรือเปล่านะครับ เราจะ <laughs> เราจะพามาดูน้องใหม่เป็นอะไรครับ น้องใหม่ บอกว่าไม่มีฟันผุครับ เดี๋ยวต้องตรวจดูก่อน น้องใหม่มานี่เร็ว ตรวจฟันก่อน มานี่ก่อนเร็ว โอเค ยกมือขึ้น บนสูงยกมือขึ้น อ้าปากก่อนเร็ว ไหนดูก่อน ดูฟันที่สวยไหม บนสูงยกมือขึ้น สูง อ้าปากก่อน ไหนลุก เอาอีก อ้าปากก่อนนิดนึง เร็ว ลุกขึ้นไป ไหนดูซิ อ้าปากดูฟันก่อน เร็วๆ ไหนไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย อ้าปากก่อน ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ บนสูงยกมือขึ้นก่อน ไม่เอานะ น้องใหม่บอกไม่ให้ดูฟัน เดี๋ยวต้องมีตัวล่อตัวช่วยสักหน่อย บนสูงอ้าปากก่อนแล้ว ไหนก็ดูก่อน สูงบน อ้าปาก อ้าปากก่อน อ้าปาก อ้าปากดูก่อน ไหนฟันสวยไหม อ้าปากก่อน ไหนไม่ดูเอาไม่เอา ดูไหมไหนดูสิ อ่าเห็นหรือยัง ไหนไม่ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่าอ่าอ่าอ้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 าก่อน อ้าเยอะ ยังไม่เจอเลย บนสูงยกมือขึ้นก่อน อ่ะสูงสูง อ่ะดูดูสูงสูง เลยยังโอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ่าโอเค อ่ะให้รางวัลกินก่อน นี่ครับเป็นฟันของน้องใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นฟันของเขา อ่ะกิน อ่ะ โอเค เอาใหม่ ตรวจใหม่ ตรวจใหม่ เมื่อกี้ไม่เจอ เจอไม่เยอะ อ่ะ ขอบคุณค่าก่อนเลย สวยๆ ขอบคุณค่า เสียงค่าก่อนเลย เอาใหม่ เอาใหม่ สวยๆ ค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนเลย ค่าก่อน สวย เอาใหม่ เอาใหม่ ดังๆ ขอบคุณค่า ไม่เอา เอาใหม่เลย โอเค สวยไหมอ่ะ ขอบคุณค่าก่อน โอเค ไม่เอาแล้ว บนสูงยกมือขึ้น อ้าปากก่อน กว้างๆ กว้างๆ สูงอีก โอ้โหครับนี่เลยครับ ฟันน้องใหม่ครับ แข็งแรงดีครับ อ่ะ กินเข้าไป อ่ะ โอเคค่ะ น้องใหม่บอกว่ากว่าจะได้กิน ต้องเช็คฟันก่อน ฟันยังแข็งแรงไหม น้องใหม่มานี่เร็ว หันหน้ามา ขอบคุณค่าก่อน เสียง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน ดังๆ สวัสดีค่ะ เอาใหม่ สวัสดีค่ะดังๆก่อนเลย ค่าก่อน สวัสดีค่ะก่อน เสียง เอาใหม่ อ่ะ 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 เอาใหม่เร็ว เสียงดีๆ ค่าก่อน สวัสดีค่ะก่อน ค่าก่อน โอเค ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณ ทุกคนจริงๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องบัวบาน ขอบคุณ เอฟ ซี ของพลายเบิร์ดขอบคุณ ทุกๆคนครับที่ให้ความเมตตากับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ ขอบคุณที่อนขอบคุณที่เอ็นดูน้องใหม่นะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องบัวบานของพลายเบิร์ดของ ทุกๆคนมากๆครับ ที่ให้ความเมตตากับพังน้องใหม่ แฟมิลี่ น้องใหม่หันมานี่ก่อนเร็ว มามามาเอามานี่อ่ะ หันมาก่อน มานี่เร็ว หันหน้ามา หันมาก่อนมาอ่ะมาเอานี่อ่ะมาเร็ว งอนแล้วครับ พังน้องใหม่ แฟมิลี่ มานี่เร็ว หันหน้ามา เร็วๆ หันมา น้องใหม่ก็จะเข้า สิบห้า เดือนแล้วนะครับ อีกเจ็ดเดือนก็คลอดแล้วครับ จ้าสวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่าก่อน ค่ะสวยๆ โอเค ขอบคุณค่ะ ไหนจุ๊บ จุ๊บกล้องก่อน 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 อ๋อ จุ๊บกล้องก่อน ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ